ที่ทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สีเด่นนะ
เอาเซียน ไม่ต้องเว้า
เอาเลยเนาะ
บ่พูดความทำเพลงเขียนรวดเสี้ยนเนาะ
เออ อืม
บ่เว้า
ปากกามีแล้ว
พี่น้อง
หลายใหญ่ห้าง
เดี๋ยวมันหนาว
ช่วงนี้พี่น้องเพิ่น
มักจังซี่ล่ะติเซียน
พี่น้องกันนั่งรอเลยครับบ่โดนครับ
เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเพิ่นฟ้าไป
โอ้เอฟ ซี จากเยอรมันคุณธิดาพรมาครับสวัสดีปีใหม่เด้อครับ Merry Christmas for everybody
โอ้ฟังเป็นซื่อๆแล้วนี่
โอ
ครับ
้ พอสอบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ไอแอมเมื่อเทือบ
แล้วว่าแปลงสันนะพี่น้อง
ไปมืดตึ๊บ
ปริญญากับปอตี
มนตการยังว่าโอ้ยจะแม่น บ่เอาลุงสอมานำเนาะ
เด่นเก้ากับหก
เดี๋ยวจังเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องให้เซียนเพิ่นเขียนก่อน มื้อนี้นอนเขียนอยู่มัดมือว่าซั่นเซียนว่า
นอนเก่งบ่
เออ นอนเก่ง
มารอบหนึ่งเลยคิดเฮียนมิดอิงติ่ง
นอนเกียงอยู่ในเฮียน
ห้ามห้ามรบกวนเลย
ล็อกประตูคนนี้เนี่ยเอื้อนใส่
ขึ้นป้ายแดงที่ห้ามรบกวน
คันรบกวนมันสิบ่คิวบ่
เริ่มหาตัวยากแล้ว
ครับ
มื้อนี้ต้องการสมาธิหลายว่าซั่นมื้อนี้ปิดประตูอ้อมป้อมเลยเซียน
ตำลาวเซียนลุน
จะหางเสียง
สิบสองใช่ไหม
สิบสองคู่สิบสองหาง
ให้เซียนเขียนแล้วเขาจะเบิ่งทีเดียวเด้อนะครับ
เห็นเราจังเบิ่งเทียเดียวมันจังเห็นเด่นชัด
เขียนหลายก็บ่ได้เขาว่าเฮาหลอกลวง
ให้เข้าใจ เอฟ ซี เอิ้นแอดมินที่มาทายนำเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ เพราะว่ามันหมอดหลายส่งแล้ว
โอ้มือนี่ห้าหางตัวนี้สามตัว
สามตัวห้าหาง สูตรนี้เป็นสูตรใหม่หรือสูตรเก่าเซียน
วงกลมเลยปากกาแดง
ทั้งใหม่ทั้งเก่า
ทั้งใหม่ทั้งเก่าผสมกันมันบ่
ทั้งใหม่ทั้งเก่าผสม ปรับใหม่น้ำ
ปรับ ปรับปรุงนำ
ปรับไปน้ำ
ครับเมื่อนี้มาไว้ครับมาไว้เพราะว่าเซียนก็มีธุระยามมื้อเช้ามาครับบ่ทันกันทีมงานก็มีธุระสิไปทางหน้าคือกันบาดนี้ก็เลย
หาตัวยากเซียนก็ได้
เลยนัดกันยามมื้อแลงมื้อนี้พอมื้ออื่นเฮาก็สิพี่น้องก็เตรียมตัวเอาไปพิจารณาเบิ่งเอา
ยามมื้อเช้ามันมันหนาวครับพี่น้อง
ซึ่งมันหนาวอีกแหละแนวนึงก็ได้ ตอนแรกไข้แน่พออุ่นๆ
โอเค อืม โอ้คือหนาวครับ หนาวมือเย็นขึ้นมา
มามาพี่น้องเขามาเขามา พี่น้องก็กินกินข้าวแลงไปนำเด้อครับกินข้าวแลงไปนำ เอาโทรศัพท์ตั้งไว้ข้าง
สีเมิดเลยเนี่ย
อันนี้ก็พอเป็นกัน
ๆเบิ่งตำลาวเซียนลุนไปนำ
จางไปแล้ว
จางแล้วเอา
เอามันจางแล้วบ่
ใครมาท่าน
ขึ้นมาท่าน
คิดว่าท่าน
เขียนเลี้ยวเนาะเซียนเขียนเลี้ยว
มาเยี่ยมแกะกล่อง
แต่ว่าทั้งนี้ มันทั้งนี้เขียน
อ่าก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้มันหมานทุกทุกท่านเด้อครับ
ผู้ใดโชคดีใจปีใหม่ก็เป็นแต่ดีใจแต่ดีเนาะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วโชคได้ปีใหม่
อยากมันทั้งนี้ที
ฮะอยากมาเนาะ
ปีแรกแหกมันแหก
ตำเล่าได้ครับพี่น้อง
โชค
เซียนลุน สมปากมือนี้พี่น้องด้วน
ขั้นแขวพุ่นนะ
ขั้นแจวขั้นปลายจากบอกจากปล่อย
มื้อนี้ปิดประตูคำนวณเลยเด้อครับพี่น้องห้ามเข้าห้าม
ห้ามรบกวน
ห้ามรบกวนเด็ดขาดว่าซั่นมื้อนี้พศมาเที่ยหนึ่งอะเด้อมาแต่เช้าก็ได้
มายามมึงแล้วมันบ่
มายามมึงแล้ว
เพิ่นบ่รับแขกของพศ
บ่
มารับแขก
ขึ้นป้ายแดงเลย
ห้ามรบกวนว่าซั่นโอ
ยังว่าได้มาย่ามค่ำล่ะติ
้
เป็นตะเลียดตวนกูขาดแต่บัดนี้
ใช่ก็
จักไผเป็นไผแหละ
ตัวนี้สูตรใหม่เด่น
สุดไหม
อืม
ทางใต้มันบ่
อืม
ทางใต้เป็นสูตรใหม่
ต้องไต่สูตรใหม่
สูตรใหม่สี่หางนี่บ่เซียน
อืม
อ๋อ
สีหาง
สี่สี่หางที่เรียงแถวกันอยู่ทางใต้เป็นสูตรใหม่
ทั้งเครื่องนี่เป็นสูตรเก้าสามวงนี่
งาน
อืมอืม นี่
อืม
นะมามาให้รายบัดนี้
เอามาเออ ได้เลยค่ะ สี
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ฟ้าวมาฟ้าวมา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำครับโอ้ย ยามค่ำยามแลงมันแฮงกำลังสิหนาวแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง
สุดยาเอาสูตรเดียวบ่เซียน
สูตรเดียวนั้นผสมกันอยู่แน่นั่นน่ะ
มือมือนี่สองสูตรบ่มือนี่
อันนี้ลองเฮ็ดเบิ่ง
หกสองเจ็ด
เซียน
ลองเฮ็ดเบิ่ง
ห้าแปดห้า
มันคือเข้ามาอยู่ซั่นดอกลงเวทีมันสิไปจังไดอีก
เซียน
ไปทั้งนึงสิไปอยู่ทั้งนึง
มื้อนี้
เฮ็ด
มื้อนี้ตัดออกตัวใดครับ
ขันย่ามเฮ็ด
ตัดออกบ่
ครับตัวตัด
ตัดออกมีสี่แปดสี่เจ็ดแล้วก็ห้าสอง
สี่แปดสี่เจ็ดห้าสองตัวเสี้ยนตัดออกพี่น้อง
เอา ยกครับ
เอายกได้บาทนี้
เอา
โอ้
ขันย่ามลงสังเวียนให้ แม่นๆเด้อ
เป็นจังไดติ
แม่นๆแน่เซียนรุ่นเมื่อวัดมือเอื้อนนี่
ห่วย มันอยู่ทางใดล่ะตัวเลขเสี้ยน
แก้มือเด้อเซียนแก้มือ
เอาแคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง
พยายามพยายามอยู่
ตำลาวเซียนลุน
เอามานี่จังน้อยแน่นี่
แม่เรียกประกาศบอกว่า
เอามาจังน้อยเออ
เออโอเค
จักเปอร์เซ็นต์เซียน
แปดสิบ
โอ้แปดสิบจางเดียวเลย
ส่งไข่อีก
โอ้โหแปดสิบแล้วแปดสิบโดดๆเลย
บ่มีเจ็ดสิบนำ
สูตรไม่นี่มั่นใจบ่เซียน
คาดว่าสิมาบน
สูตรสูตรใหม่
แม่น คาดว่าเด้
สี่หาง
คาดว่า
แม่น
ขาดว่า
อืมเพราะว่าเฮ็ดเบิ่งมัน มาบน
อันนั้นที่เลี่ยงกันไล่ไส้ทั้งใต้นี่เป็นสูตรใหม่บ่เซียน
แม่น
หกเก้าเจ็ดห้าแปดห้าแล้วก็แปดเจ็ดนี่เป็นสูตรใหม่เนาะ
แม่น
สี่หาง
สูตรบนคาดว่าเป็นสูตรบน มันเข้าบนเฮ็ดเบิ่งมันเข้าบนมันหลายงวดแล้วลงเวทีมันสิเป็นจังได๋ซั่นน่ะ
แต่เฮ็ดซ่อมมานี่เขา
อ๋อ
อืมมันเข้า
เฮ็ดซ่อมมามันสิเข้าบนตลอดแม่นบ่
มันเข้าบนอยู่
เอาพี่น้องก็ฟังไว้เด้อครับ
พิจารณาเบิ่ง
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะซอยกันพิจารณา
ตอบเบิ่ง เนี่ย
ตัดออกตัวใดแน่ก่อน
ตาดอน
งาน
มีห้าสองสี่เจ็ดสี่แปด
ห้าสองสี่เจ็ดสี่แปดเอาแคปหน้าจอพี่น้องเอฟซี
อ่า สิเป็นสิบห้าหาง
อืม ตัดออกห้าสามหาง
สามหาง
เหลือสิบสอง
เหลือเท่าเก่า
ถูกใช่ไหมบ่ครับ
หันมาทั้งปีบัดนี้
เอาแคปหน้าจอได้ครับพี่น้องโศกไส้
เออ
สงสัยหิวข้าว
มาแล้ว
โชคใส่น้อยดาวเหนือบ่
โศกไส้ตาแนวนะครับ เราเนี้ยวมาเมื่อนี้
แต่แซแนล
โชคชัย Channel
เบิ่งเดี๋ยวไปทุ่มมันพอได้รุ่น
ก็ไปทางนั้นเอามาให้ตรงๆจักบาทแน่นี่พี่น้องว่าคือ
อืมเอา
เห็นแต่ข้างแต่ข่อยว่าซั่น
พ่อแล้ว เอามาทั้งปุ่นให้เพิ่นนี่
ไอ้นี่บ่
เ
เอ
อ๋อ
ออ
อบาดนี้
นี่ดิ
เอาบาทนี้พี่น้องตรงแล้วตรงแล้วบาทนี้
สองคนกลาง
ตรงแล้วตรงแล้วพี่น้องว่า
มันดีคนละอย่างตัว
พี่น้องกวาดเย็นงอนคอเลยเล่ง
สิได้นอนแข้งเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ย
แยก แยกน้ำบ่
มันดีคนละอย่างตัว
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยได้นอนแข้งเบิ่งมานี่ข่อยละ
เอา
เอาไปละ
ปวดหัวนำนี่เลย
ต้องสองอันเท่านั้นแหละเจ้า
เอาพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอ
อ่านให้ฟังในสุรศิลป์มีหยังแหน่หั่น
ครับ ครับขออนุญาตพี่น้องอ่าน เด้อนะครับ ตำลาวเซียนลุนนะครับวันที่หกขึ้นมาอื่นเด้อพี่น้อง เด่นเก้าและหก จับคู่สองตัว หกสอง หกสาม เก้าสามเจ็ดสาม สองเก้า แปดเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หกเก้า เจ็ดห้า แปดห้า แปดเจ็ดนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับ ตัวเน้นของของเซียนรุ่นนะครับหกสองต
ตัวเจาะตัวเจาะตัวัเจาะ
วเจาะตัวเน้นนะครับ
ตัวเจาะ
ตัวให้ไล่หกสองหกสาม สองเก้า หกเก้าเจ็ดห้าแปดห้าและแปดเจ็ดนะครับ เน้นๆสองตัวมีบ่ครับเซียน ตัวตัวเซียนมักสองตัวมีบ่ครับ
มาสองตัว
ครับ
ตัวนิ่นตัวนักครับ
มาสองตัวสิเน้นสูตรสูตรเก่านี่บ่ฮะ
เอาอยู่กับเซียนเด้อครับพี่น้อง
แล้วแต่เซียน
เสี้ยนมากตัวใดเสี้ยน
มักมักมักตัวใดครับ
สองเก้า
สองเก้า
หกเก้า
หกเก้า
หกสามกับหกสองนี่ละ
ครับ เอา
อืม
นะครับสำหรับสองตัว
สี่หาง อืมก็สูตรเก่านี่แหละ
สามตัวมีสามหกเก้าเก้าหกสอง
สูตรอืมสูตรใหม่ข้างใต้
เก้าเจ็ดห้าเก้าแปดห้าและเก้าแปดเจ็ดนะครับ
สามตัวเน้นตัวใดเสี้ยนสามตัว
สามตัวนี้ ตัวแรก กับตัวที่สอง
ตัวแรกครับตัวที่สองตัวที่สองไปทางไหนเนาะวะนี่
เรียงกันมาแถวเทิงนั่นละ
สามหกเก้า
แถวเทิง
อืม
สามหกเก้า
เอาสู้พี่น้องฟังในเสี้ยนตัวใดเสี้ยน
เก้าหกสองบ่เซียน
สามหกเก้า เก้าหกสอง เก้าเจ็ดห้า นั่นละ
เอา